เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ เป็นกำลังใจกันด้วยครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามครับ วันนี้มาดูยอด IQ นะครับ ลองสัมภาษณ์น้องลองไปฟังคลิปดูครับ วันนี้มาดูยอด IQ ครับ
ไอโฟนแม่งจับ
นั่นนั่นดูเนื้อตัวซะก่อน
ไอโฟนแม่งจับยากไม่ถนัด อ่ะ สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับผม
มีโปรแกรมแล้วนะ
ครับ
ออกตู้เจ็ดสีเลย
ใช่ครับ
เป็นคู่เอก
ครับผม
เจอใคร
เกี่ยวกับพันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
สัญญาศิษย์เจ๊บุญธรรม ไม่เคยพบเคยเจออยู่แล้วแหละ
ไม่เคยครับ
อืมเขาเนี่ยน่าจะเป็นนักชกรุ่นพี่เรา
ใช่ครับ
กังวลอะไรบ้างเจอพันพยัคฆ์เนี่ย
ก็ไม่มีไม่กังวลครับก็
ไม่กังวลก็เราซ้อมทำของเราแล้วนะ
ครับ
เรานี่ก่อนจะมาเจอพันพยัคฆ์ช่องเจ็ดสีนี่ไฟต์ล่าสุดต่อยเมื่อไหร่
ต่อยน่าจะเดือนเดือนที่เดือนกว่าแล้วครับ
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วต่อยไปที่รังสิต
ครับผม
วันนั้นพลิกแพ้
พลิกพลิกแพ้ครับนิดหน่อยครับเบียดเบียดกันครับ
อืม วันนั้นเจอใคร
เจอกับอ่าราชสิงห์เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
อืม
ถ้าจะสิงห์เพชรยินดี
วันนั้นก็พลิกแพ้ไปแบบเบียดๆไปอืมเจอพันพยัคฆ์นี่ต้องบอกว่าก็ได้คิวนี่ ช่องเจ็ดสีเคยไปสักครั้งยัง
ก็เคยหลายรอบอยู่ครับ
อ่า ก็ต้องบอกว่า
ก็ ห่างไปประมาณปีกว่าครับ
อืมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปมาแล้วก่อนโควิดนี่เมื่อก่อนก็ไปเข้าช่องเจ็ดสีอยู่แล้วห่างไปปีกว่า
ครับ
ไปต่อยบรรยากาศไม่มีกองเชียร์นี่รู้สึกกดดันอะไรไหมน้อง
ก็ไม่ครับ ก็ปกติก็ชกแบบไม่มีกองเชียร์อยู่ครับ
ไม่นะ อืม ยังไงบ้างมาถึงตอนนี้แล้ว อีกประมาณหกวัน จะถึงวันชกแล้ว
ก็ซ้อมมาดีครับ ซ้อมมาเต็มที่
ครับผม UPK นี่
เกือบสองเดือนครับ
UPK เราเลือกใครเป็นผู้เป็นผู้ซ้อมน้อง
ก็มีคู่ปั้มก็มีแสงมณีฉมวกทองแล้วก็ก้าวหน้าตะวันฉาย
อืมก็เอาตัวใหญ่ ๆ เลย
ครับ
ต้องบอกว่าได้แสงมณีมาอีกคนหนึง
ครับ
อืมก็ได้ลูกหลักเหลี่ยมมาช่วย
ใช่
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณหกสิบแปด
สิบแปดไฟต์เอา
ตอนตอนนี้ดีกว่า ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ คุมน้ำหนักอยู่อ่ะ
ไม่เยอะครับ เหลือประมาณสามโล
สามโลใช่ไหม ไฟต์นี้คุมกี่โลครับจากเดี๋ยวลดเอาไฟต์ไฟต์นี้ลดทั้งหมดกี่โล ต้องลดกี่โล
อืมก็สามโลครับ
อุ้ยงั้นก็สบายอยู่แล้ว
ก็ใช่
อืม
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆ มันก็ลงเองเรื่อย
ครับผม
อ่า
ชกพิกัดอะไร
ๆร้อยสี่สิบปอนด์
โอ้ก็สบายสบายร้อยสี่สิบ เราก็ทำประมาณร้อยสามเก้าสามแปดยังทำได้ไหม
ทำได้ครับ
เออ ก็ถือว่าร้อยสี่สิบสบายเลย เราเป็นคนจังหวัดไหนเนาะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ครับ
อายุอานามเท่าไหร่นะ
อ่าอายุยี่สิบ
ยี่สิบแล้วฝากแฟนคลับบุรีรัมย์และแฟนคลับบีเคหน่อย
ครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ช่วยเชียร์ยอดไอคิวด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมก็ถือว่าเป็นการกลับไปเจ็ดสีในรอบปีกว่าๆ
ครับ
ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ไม่
ครับผมนี่ครับยอดเสียงของยอดไอคิวครับต้องบอกเนื้อตัวดีครับเนี่ยน้องอายุยี่สิบครับต้องบอกรูปร่างร่างกายกำลังใหญ่กำลังสวยอ่ะขอบคุณมากน้อง
จะอยู่ชกลมให้พี่หน่อย
อ่าซ้อมเลยซ้อมเลย
ขอบคุณครับ
โอเค
เอ็มเบ็ดคูณคูณสามเจ็ดห้าสามเก้า